มา มาเมง พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว
เฮ้ยมือเหล็กพอดีเลย เออพอดีเลย ผมไม่มีมือเหล็กเลยพี่ดาว
เยอะเยอะเยอะ เมียงเอ้ยเย็ดพี่ดาวเด้อ เมียงเอ้ย เมียงครับ อย่าไปทำพี่นะ เฮ้ยหัดถีกันแล้ว ดาว อย่าไปสักไล่น้องเด้อน้องตัวน้อยอยู่ <laughs>
นี่เลยนี่เลย
นี่ ตัวน้อยกับพัทยานเด้อพุ่น <laughs> เฮ้ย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 มันจะถึกน้องลูกมันจะถึกน้อง นั่นหันดากใส่ไปดิ มาหันดากมาใส่หยังก็ติสักไล่ให้น่ะ
อ่ากันแล้ว
<laughs>
นี่ชวนวันนี้ชวนกันไปไหนเนาะ ไปไหนครับสองคนนี้
ส่วนไปเล่นบ้าน
ไปชวนสาวตรงไหนวันนี้นี่ ของผมนี่ พี่ดาวของผมนี่
เออย่านหนาใส่กันไหม บ่ต้องไปเลยบ่ต้องไปเลยนอนเล่นนอนเล่น
แทงแทงแทงโอ้ถูกไหมน่ะ
เขาเช็คมึงอย่างอย่างดีบ่
ผมเลยผมไม่ได้แข็งแรง อย่างเดียวนี่ครับที่ว่านี่แข็งแรงที่สุด
หันไปสักไล่ให้น้องเด้อ โอ้บาปดีไหม เออ
เสียวกันเลยเนาะ
เออเสียดาวก็เสียมิ่ง เสียดาวก็เสียมิ่ง
พามาหาผมชั่วมือนี่ได้ครับเด้อ ผมไม่มีมือเล่นได้นี่
เขาซ้อมไว้เด้อเขาซ้อมไว้ ซ้อมไว้เขาซ้อมเขาเขาเขามีน้องเนาะ คุณแม่ไปเล่นน้ำพี่ดาวคุณเนี่ย สิส่วนกันไปยังอีก
เห็นผู้อ้วนแล้วเห็นผู้อ้วนแล้วเฮ้ยเหี้ยท้อมันใหญ่นี่อ่ะท้อ คัดขามาโดนแล้ว กลับไปบ้านเขาไปยืนใส่ชายตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ลอยไม่ลอย
เฮ้ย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  โอ้ยเนาะโอ้ยจ่อยเร็วป่ะนี่ เฮ้ย ซาบ่ป่ะนี่ เออเสียมิง ซาบ่ ซาบ่ป่ะนี่ เออ เออ คุณเห็นบ่ไปเฮ็ดเพียงพี่ดาวเฮ็ดหยังคุณ โอ้บายดากซะเนาะมิงบายดากซะเนาะ มิงบายดากซะเนาะ ถือขาน้องเด้อ
สวนใหญ่เลยครับ ยางสวนใหญ่เลย ดูขนาดว่า
เฮ้เฮ้เฮ้หวงของหวงของ ไม่เอาไม่เอาไม่ให้น้องเล่นด้วยไหน น้องเล่นน้ำนอนไว้เล่นได้ไปวะ
เรียนปะ ขนาดเป็นขาขาเกี่ยวไว้ อยากพี่น้องเกี่ยวไปเรียน นะ มันนี่ห่วงของของผมเนี่ยนะ
เฮ้เฮ้ ให้น้องเล่นน้ำแน่ เว้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นสักไล่ใจน้องวี เย้เนาะ เฮ้ย
ผมมาเลย ผมมา นี่ไงอันนี้ก็ไว้ขาเกี่ยวไปจะเขาเขามาเลย เขาเขามา
เน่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 
ไอเรียนทำอะไรบ้าง
วันเล่นแรงใช่ครับผมวันเล่นแรงเหมือนเคยกินกับพี่ปีไง อีกไม่กี่เดือนแล้วมิ่งก็จะได้ขวบแล้ว ดาวดาวดาวให้น้องเล่นน้ำอย่าไปสักไล่ให้น้องแน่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  น้องตัวตัวน้อยอยู่ นั่นพอนังกระถอยดากใส่เด้อนั่นโอ้ย
สอบทดสอบ
เออ
อะไรชักหาแถวมาไม่ยากหรอกเขาแล้วครับ
<laughs> สัก
หาแถวมา
สักหาแถวดี เออ นอนเล่นนอนเล่นอย่าไปเฮ็ดจังซั่นลูกนอนเล่น เฮ้ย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 มีเสียงนำอ่ามีเสียงอ่ะนะ โอ้ยมิ่งมีเสียงแล้ว นอนลงเออ เออ นอนเลยเออนอนเล่นนี่เออนอนลง เออ นอนลงเออนอนลงเออนอนลงลูกนอนลงเออนอนลง
น้องกับพี่ดาวป่ะ
เออเอา เอาเอานอนเล่นมัน เออ เออ
อันดาเซ็งเดี๋ยวเนี่ยโอ้ยดูเฮียดูเฮียเนี่ย นี่ดูเซ็กซี่นี่ นี่เซ็กซี่นี่ขนาดถอยหลังให้เขาเลย
<laughs> มือพุ่นแม่สีดาวเห็นหยังอุ้ยยังไม่เฮ็ดพอ พุ่นแม่พี่ดาวเห็นหยังพุ่น พุ่นแม่พี่ดาวเห็นหยังพุ่นแม่ เอาน้ำมากระตุ้นบ่มิ่งคือบ่เห่าเลยวะ เฮ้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 นั่นก็สักกะไล โอ้ยมันจะถึกน้องน้องตัวตัวน้อย มันแซ่บเนาะอย่างนี้ เปิดน้ำมาที่ดอน เปิดน้ำมาขีดเล่น <laughs> มิ่งเอ้ยเขาเล่นอยู่พุ่นแม่อ่ะ ดูพี่ดาวเขาทำอะไรหนูนุ่มเร็วเร็ว เฮ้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  ให้น้องเล่นน้ำนั่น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  โอ้ย เออนอนลงนอนลงนอนลงดาวนอนลงเออนอนลง แก็บลงแก็บเออนอนลง นอนลงนอนลง เออนอนลง
นะครับ
นั่นไปหันตะดากใส่เขา <laughs> พวกนี้หันตะดากใส่เขา
เลยเวลาเลยน้ำเลย
โอ้
ใช้เขาด้วยครับยกเขาหลังแทงด้วยโอ้โชว์แล้ว เบิ้งมิ่งจังชี่มิ่งเฮ็ดจังชี่
เดี๋ยวเปิดน้ำมึงที่ดอนเปิดน้ำมึงหดมึง มิ่งบ่หาวโพด พูดพูดพูด
เอ้ยวิ่งมา
พี่ไหม
ตามเลยผมเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดน้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหดน้ำให้มิ่งก่อนจะหน่อยมิ่งบอกกระตุ้นมิ่งจะหน่อย ฉีดมาเลยพ่ออ้วน ใช่ครับผมมิ่งเกิดเดือนปีเดือน อย่าแย่งกันนั่นนั่นโอ้ย <laughs> โอ้ยอย่าแสบไปเลยนะ
น้ำผมนะ น้ำบ้านผมเนี่ยล่ะ
<laughs> น้ำมันผมอะ
ผมต้องกินกัน ให้ไอ้กินก่อนลูกให้ไอ้กินเนี่ย
เอา เอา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 
ให้ไอ้กินเนี่ย
เอา เอาไปให้พี่กินเอา
นี่แม่นี่แม่เอ้ยยันเนี่ย
เน่ง รู้หรอตอน
ฮะ
ว่ารู้หรอ
มาดูต่อ
แม่นบ่ มันคือไหลแห้งๆมา
ไหนจะมีเนี่ย
ฮะ
ไหนจะมี
มันมันคือไหลแห้งๆมา
โอ้ยนักยาตาเหมือนกัน เดี๋ยวมันไม่ภาพดอกมันขายไม่เน่า ไปซื้อสายสี่สองหุ่นมาสี่สี่หุ่นโอ้หุ่นมา
ใหญ่โพท่อน้ำ
ขนาดไม่ค่อย
อย่าเฮ็ดน้อง
แทงอะไรทดแทงเลยนะ
หวงของเดียว
ไอเล่นก่อน ไอเล่นแน่มันนะ ไทยต้องใช้เขาเนาะ เฮ้ยของผมเนี่ยนี่มาเนี่ยผมยกมึงเนี่ย โอ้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 ยตั้งทับได้ละ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับสวัสดี ไปนี่คนชนะครับ เอออันนี้ผมเนี่ยผมผมไอ้เล่นก้อนข้าวเดียวมิ่ง โอ้ยละลาว่าของโตกันมิ่ง ไอ้เล่นก้อน ผมทำให้ดูขาหลังครับขาหลังเตะอันนั้นก็จะแทงเดียวเลยอ่ะ นักมวยไทยก่อนครับจับแทงจับแทง อนาคตยอดนักมวยนี่ ครับที่ไหนเพิ่นเพิ่นตูด ดูตูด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 เตี้ยโอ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 ้ยมาเดี๋ยวนี้ หิ่งเฮ้ยหิ่ง ของผมนี่ล่ะของผมนี่ล่ะ อืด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  มันดูนั่งทับ โอ้
<laughs>
ยวิ่งเลย ทีนะ
โอ้นะ
มิ่งเอ้ยมิ่งทีนะมิ่ง
มิ่งกับบ่ธรรมดาเนี่ยมิ่ง
ทีนี่มิ่งมันนะเพื่อนนะเพื่อน ของผมนะ
มันติดติดขาน้องเด้อลูกเด้อ
โอ้โหนี่เจ้าของไม่กินเลย
อ้าวปิดน้ำซับปิดน้ำ
ปีนะครับเย็น
โอ้โอ้มิ่งกับว่าธรรมดาเด้
เฮ้ย
อันนั้นห่วงไว้
เฮ้
เฮ้
ย
ยไปตีง้างตะเหลี่ยม
เฮ้ยมันขาดำกันนะพี่เอาขาขวามาเลย เช่าเห็นแล้วล่ะมันนะ ตืดจะดานก็เฮ้ยสุดยอดเลยครับ นี่เขาเรียนจังชี้เขาเรียนนี่นี่
อย่าเฮ็ดน้องเด้ออย่าเฮ็ดน้องเด้อเล่นดีๆ
เอาตาเอาตูดสู้ครับ ตาสู้เอาตูดสู้เฮ้ยดังตับเลยของจากของ ของผมนั่นมันนะ ของผม ว่าพี่ดาวมาแจกผมเลยเลย กินยังเจ้าสองคนฮะ กินอะไรหรือ ขาขาหลังตีขาหน้า
อย่าไปอย่าไป
เอาไว้ที่ไหนที่ไหนที่
อย่าไปไม่ให้ไม่ให้เล่น
อันนี้ก็จะเอาขาหลังดึงของจะของขึ้น
<laughs>
เวลาเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น พอเวลาเราเล่นเขาไปเล่นเขา
มึงตัวเจ้าของนะมิ่งเอ้ยมึงมึงมึงเขากับตัวนี้ ลงออกมาเอาลงออกมาเอามาให้น้องเล่น ไปไปไปบ้านเลยลงไปไปลูกไป พี่หลงออกมาอุ้ย หลงนะครับดูดูหลงห่วงน้อง ห่วง ห่วงน้องดาวนะครับ ทรายอยู่บ้านเราก็มีนะ <laughs> ยังไม่ชอบมาเล่นชอบมีเพื่อน เออเตะ เออกาหลัง มิงเตะเอา มิงเตะ มิงเตะมิงเตะ มิงเตะดาว เฮ้ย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 เอาละได้ป่ะนี่ มิงระวังมิงมิง มิงมิงเอาละมิงโอ้ย โอ้ยยานยานมิงเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวมาไล่นะมิงว่าไปฟ้องแม่ละป่ะนี่ เอาละได้เอาละได้ เออไปฟ้องแม่ได้ป่ะนี่ เออยานละป่ะนี่เอ้ย เอ้า มิงเอ้ยดาวมันไล่นะโอ้ถ้าบุกเชียดป่ะนี่ เฮ้ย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 อ่ามันแพงโพดลูกเลยเบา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 
ขาหลังไอ้เขา
เบาเบา มิ่งเอ้ยดาวมันลายนะมิ่ง
มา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 
อย่านะดาวมันลายนะมิ่ง
ขาหลังเขาน่ะ
เสิร์ชไปเตะเขาเว้ย มึงขาตัวขาเขานี่
เฮ้ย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 ของผมมาเลย พี่ดาวไม่ใหญ่ผมเล่นเลยน่ะ อะไรมันขาเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เฮ้ยเฮ้ย แทงแทงนี่นักมวยไทยต้องแทงอนาคต ยอดมวย ยอดมวยของแท้แทง
เออคือว่าถ้าถ้าน้องดาวได้ได้น้องเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะนี่
แทง ยิงเกินยิงเกินอย่างเดียวเลย อันนี้ก็
เต็มเต็มล้อรถ
เฮ้ยเพิ่งหาเลยยิง
<laughs> โอ้ย โอ้ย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 ขาขาหน่อยไหมล่ะ
ขาดูขา ดูขา
เออขาหักซะเนาะโอ้ยมิ่งไอ้มิ่งโอ้ย
เอาขานี่ล้อเหรอ
เออ
อันนั้นก็ห่วงล้อเอาเอา
แม่นอันเพิ่นจะเอาขาไปเตะเขานะเออ
เนี่ย เนี่ย
เออ เออบัดนี้เขาทุ่ม
โอ้โห
ยางรถใส่
พี่ดาวครับผมเล่นแน่ ให้ผมเล่นน้ำแน่
เออขาขาน้องขาน้องขาน้องบ่เอา
ให้ผมเล่นน้ำแน่
ถือขาน้องถือขาน้อง บักนี่ก็หันตะดักโอ้ตดใส่ซ้ำวะ
โอ้ตดเลยตดที่
<laughs> มิ่งตดใส่ โอ้
นี่แน่นี่แน่
แสบบ่ มีแต่แสบต่อแสบเลยบ่นี่
พลังเสียงเลยเอาเอาพลังตดที่กันเลย ชูไม่ได้กับพลังตดกันล่ะ
ถือขาถือขาลูกถือขา
ออกมาไม่ออกมา โอ้ยนี่มันหุ่นเฟ้ยนั่นน่ะต้นขาต้นขา
ถือขาน้อง คานคานนี้มิ่งเนี่ย
ของเล่นผมเนี่ยเดี๋ยวต้อง
คาน
บอก
คานนี้มิ่งเลย
ของเล่นผมเนี่ยเดี๋ยวนะให้ผมเล่นน้ำแน่ ให้ผมเล่นน้ำแน่พี่ดาว เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เครียดเออเพิ่นอยากเฮ็ดแบบพี่ดาวอืมเพิ่นอยากเฮ็ดคือกัน
ดูขาก็ ไปไอเล่นกันไป
อืมเตะถิ่มเลยบาดนี้
เฮ้ยน่ะไอ้
ออกเด้อมิ่งออกเด้อออกเด้อกำลังตกมันเด้อเด้อเด้อโอ้ยโอ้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  โอ้เตลิดเตลิดยาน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  โอ้ย เฮ้ยระวังเด้อมิ่งเอ้ยดาวมันลายนะมิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาๆแห้งตัวใหญ่แล้ว เบาๆน้องย่าน เดิน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ถอยมาใส่ง่าเขาอุ้ย โอ้ย
นี่มือนี่ก่อนโอ้ยดอกเมียวมา
เออ
เฮ้ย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 
ก็ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเราไปติดต่อตามติดตามในช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย